ประเด็นคือ คนเมื่อมีการจับกุมวันที่ 28 มิถุนายนเนี่ยนะก็เป็นเครือข่าย ผมก็ทราบมาวันนั้นเนี่ย จากหลังจากการจับกุมแล้วนะก็มีการขยายผลจนกระทั่งทราบว่าใครเป็นเจ้าของเว็บ พนัน รายนี้ ก็คือ นายเอ็ดดี้ หรือพันนรงค์ก็คือบุคคลคนที่ผมเคยระบุในหนังสือร้องเรียนนายกรัฐมนตรีที่ตั้งแต่ 31 พฤษภาคมปีที่แล้วที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปนะตรงนี้ครับ ก็พักเอาไว้ หลังจากที่ 8 มิถุนาพักเอาไว้มีการ ขยายผล ไปแตะแล้ว แต่ยัง ไม่สัมผัส คือยังไม่จับยังไม่ออกหมายจับ มีการเจรจาในครั้งนั้นเนี่ยผมก็ทราบมามีการเจรจาเพื่อขอให้ ไม่ต้องออกหมายจับหรือดำเนินการให้ถึงตัวเจ้าของเว็บ มีการใช้จ่ายไป 20 ล้านบาทณครั้งนั้น แต่เหตุผลมันมีมากกว่านั้นก็คือเลี้ยงเอาไว้ไง นะเลี้ยงเอาไว้ เพราะ เห็นอยู่แล้วเนื่องจากนายเอ็ดดี้หรือพันนรงค์เนี่ยเป็นเจ้าของเว็บพนัน ที่ใหญ่ระดับซึ่งถ้าหากขยายผลต่อไปจะมองและจะทราบเลยว่าเขาเครือข่ายเขาเนี่ยระดับไหน นะแล้วผลประโยชน์ใดก็อย่างที่เห็นเนี่ยถ้าจับกุมเห็นไหม40 กว่าล้าน40 กว่าล้านนี่แค่เศษๆนะแล้วที่เพียงแค่เครือข่ายเขาบางจุดเขายังมีอีกหลายจุด พอ ก่อนถึงวันที่ 12 สิงหาคม อันนี้ได้เลิกนะได้เลิกแล้ว นะ มีการเรียกตัว นายเอ็ดดี้มา เข้ามาพบ มี ผู้ใหญ่นะจะนายพลเล็กนายพลใหญ่ที่สตช.เนี่ยนะ บอกให้มาพบ จะคุยธุระส่วนตัว คุยธุระเรื่องอะไร อันนี้ให้มาพบก่อน ไอ้การพบไม่ได้มาพบที่ทำงานนะอันนี้ก็ต้องทราบก็คงมีเซฟเฮาส์อะไรนัดหมายกันปรากฏว่า นายเอ็ดดี้เนี่ย ปฏิเสธ แจ้งว่าตัวเองขณะนี้ อยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ อันนี้เวลามันรอไม่ได้ไงจะรอเอ็ดดี้เพลิดเพลินเที่ยวสนุกสนานกลับมาแล้วค่อยมาพบกันเพราะการนัดครั้งนี้ไม่ได้นัด มาดื่มนะมาทานอาหารกัน มีธุระจะคุยมันจำเป็น เมื่อไม่มา ก็จัดให้ ถึงมีการจับกลุ่มวันที่ 12 สิงหา เครือข่ายของนายเอ็ดดี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ ยึดทรัพย์แล้วก็ได้เงินสด 48 ล้าน แล้วยังไงล่ะก็ต้องมาแล้วสิเอ็ดดี้ให้ไม่มาเดี๋ยวโดนอีก ปั๊บ ในเอ็ดดี้พอหลังจากวันที่12 สิงหาคือช่วงเวลามันกระชั้นมาก นายเอ็ดดี้ที่ว่าอ้างว่าอยู่ที่สิงคโปร์ หลังจากจับปั๊บเนี่ย จะคุยไหม มีธุระ ไม่มาไหมไม่ได้แล้วโดนไปรอบสองแล้ว ถึงต้องรีบมา ที่พูดว่าอยู่ที่สิงคโปร์ขณะนี้บินกลับมาแล้วนายเอ็ดดี้เนี่ย ใช้หนังสือเดินทาง ประเทศเพื่อนบ้านเรากลับมาแล้วตัวอยู่แล้วแล้วที่จำเป็นต้องมาร้องเรียนวันนี้เลยเนี่ยเพราะว่า ตัวเงินมันออกนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไหมยังไง เมื่อมีการคุยเอ็ดดี้มาคุยปั๊บก็พูดเลยเนื่องจากวาระการแต่งตั้ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ใกล้จะถึงณ ปัจจุบันนี้ มันจำเป็น จะต้องใช้จ่ายเงินจำนวนหนึ่ง300 ล้านบาท เพื่อ ให้กับผู้ที่มีอำนาจในการที่จะ แต่งตั้งสั่งการอันนี้เป็นเรื่องที่เขาพูดกล่าวอ้างนะ
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online